ส่วนคดีที่เขามีเรื่องกันที่ขอนแก่นนั่นพี่สมรักไม่ได้โทรหา
ครับ
คือคดีนั้นเนี่ยถ้าพี่สมรักโทรมาหารณรงค์นะรณรงค์จะบอกว่าพี่หยุดพูดได้แล้ว พูดมาไม่ได้ช่วยอะไรให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย ยิ่งพูดยิ่งเข้าเนื้อยิ่งเข้าตัว
อืม
จะรอดไม่รอดกันแล้วแต่ศาลท่านเลย
อืม
ถ้าน้องเขาอายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ย น้องยอมก็ผิด น้องไม่ยอมก็ผิดครับ
อืม
ส่วนคดีที่เขามีเรื่องกันที่ขอนแก่นนั่นพี่สมรักไม่ได้โทรหา
ครับ อืม ที่ของคุณเอ่อพี่สมรักที่ที่ขอนแก่นนี่แนวโน้มคดีจะเป็นยังไงครับ
คือคดีนั้นเนี่ยถ้าพี่สมรักโทรมาหารณรงค์นะรณรงค์จะบอกว่าพี่หยุดพูดได้แล้ว พูดมาไม่ได้ช่วยอะไรให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย ยิ่งพูดยิ่งเข้าเนื้อยิ่งเข้าตัว
อืม อืม
ส่วนเรื่องว่าหิ้วสาวสิบเจ็ดเข้าไปอ่ะต้องยอมรับตามข้อเท็จจริงว่าอายุน้อย ก็คงต้องไปสู้คดีกันเอาว่าสำคัญผิดในอายุ จะรอดไม่รอดกันแล้วแต่ศาลท่านเลย
อืม
แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
อืม
ถ้าน้องเขาอายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ย น้องยอมก็ผิด น้องไม่ยอมก็ผิดครับ
อืม คือเก็บตัว
เก็บตัวหยุดพูดเถอะ แต่สมัยตอนลอตเตอรี่ที่ทำให้อ่ะเคยบอกไม่ให้พูดแล้วก็ยังพูดอยู่เพราะว่างั้นเลยรู้เลยรู้นิสัยว่าห้ามไม่ได้หรอก
ทนายครับเอ่อกรณีจากเคสที่เคยพาสมรักเข้าไปแจ้งความเรื่องถูกโกงลอตเตอรี่ตอนนี้คดีล่าสุดไปถึงไหนแล้วครับ
คือคดีนั้นเนี่ยนะครับทางอัยการจังหวัดนนทบุรีได้สั่งให้ทางโรงพักปากเกร็ดสอบเพิ่มเติมผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาสอบเพิ่มเติมกันเสร็จหรือยัง
ครับ
แต่คิดว่าคดีคุณสมรักเนี่ย น่าจะทำอะไรได้ค่อนข้างยากแล้วก็มันมีคดีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ที่ขึ้นศาลบ้างไม่ขึ้นศาลบ้างอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วผมอยากจะบอกเตือนพี่น้องประชาชนนะครับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นการชำระเงินวางมัดจำล่วงหน้าเนี่ยโกงกันเยอะมากถ้าเป็นไปได้ไม่ควรจะไปจ่ายเงินเงินมาของไปยอมจ่ายแพงหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าสลากแปดสิบบาทมันไม่มีอยู่จริงอยู่แล้ว
อืมครับ แล้วเอ่อยังมีการติดตามคดีอยู่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ก็คือตามกับทางโรงพัก
ครับ
ตามกับทางโรงพัก
ครับ
ถ้าพี่สมรักว่าไม่มันไม่คืบยังไงก็แปลว่ามันไม่มีคำสั่งออกมา
อืมมันมีคดีอย่างนี้ลักษณะคดีอย่างนี้จะมีหมดอายุ
เยอะมากทุกปีแต่ละเดือนก็มีเข้ามาเรื่อยๆมันจะยอดกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านเท่านั้นเองคือคือคดีเนี่ยมันมีมาจากว่าพอผมไปทำคดีแชร์ลูกโซ่ที่มันเกี่ยวกับลอตเตอรี่ที่จังหวัดตราดอะนะ
ครับ ครับ
มันก็มีการขยายผลมาถึงอีกหลายๆสาขาเลย
ครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนถูกหลอกอยู่
มีครับไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยเห็นไหม
อืม
พ่อค้าไอ้คนขายหวยเนี่ยแถวแถวปากเกร็ดเนี่ยที่โดนไปที่เป็นคนพิการอ่ะ
ครับ
ยังโดนเลย
อืม แล้วคดีสมรักนี่เดี๋ยวจะมีคืบหน้าติดตามพี่ยังเป็นทนายอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังเป็นอยู่
พี่สวัสดีครับ
สู้ไอ้
อืม ครับ ครับ แต่แต่แต่ว่าพี่วันนี้ก็ตั้งใจมาร่วมทำบุญใช่ไหม
มีงานอยู่รอรองานนี้อยู่
อ๋อครับครับพี่ครับ ครับ
ตอนนี้ให้กำลังใจตัวเอง
อืมครับ ครับ อาจารย์
ไม่ได้โม้สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ้าคนคนนี้นี่คนดังกว่าเฮ้ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ